ซึ่งเมื่อคืนครับญาพ่อหนองก้านเหลืองครับ เพิ่นมาเข้าฝันเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นอยากกินสุราเมรัย 40 ดีกรีครับ สาธุ สาธุ ญาพ่อเอ้ย ออกมาเด้อญาพ่อ ออกมาดื่มสุราเมรัยเป็นระยะระยะ ญาพ่ออย่ากินเร็วๆ เด้อ กินช้าๆ แน่ กินให้เป็นระยะระยะเด้อญาพ่อเด้อ ฮะ เอาเป็นเพลงอกหัก โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ ญาพ่อบอกว่าสมัยที่มีชีวิตอยู่เนาะ เพิ่นอกหักครับ จากหญิงสาวคนหนึ่ง
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแต่คำสัญญาว่าเฮาสองจะครองรักกัน
เอาละญาพ่อ ญาพ่ออย่าจับแล้วครับตอนนี้ เอาละครับญาพ่อ มันสิให้ตัวไหนก็จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกเชียงขนาดนั้นพอแล้ว เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะพ่อ สาธุ สาธุ ปังๆ เลยญาพ่อเด้อ ก็ขอให้ตรงๆ ถ้าหากว่างวดนี้บ่เข้าญาพ่อ ลูกสิบ่มาหาญาพ่ออีก ลูกสิพังเตาถ่านโบราณถิ่มได้ญาพ่อ เข้าใจไหมญาพ่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ เข้ามาหากับญาพ่อหนองก้านเหลืองอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเมื่อคืนครับญาพ่อหนองก้านเหลืองครับ เพิ่นมาเข้าฝันเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นอยากกินสุราเมรัย 40 ดีกรีครับ เพราะฉะนั้นครับ มื้อนี้ผมก็ได้เตรียมสุรา 40 ดีกรีครับ เอามาถวายญาพ่อหนองก้านเหลือง และกับวิญญาณคุณยายนิดตกน้ำตายครับ ซึ่งในความฝันเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะ หลังจากได้นำเหล้านำสุราเมรัยมาให้กูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลาวบอกว่ามึงต้องร้องเพลงให้กูฟังอีกเพลงหนึ่ง เอาเป็นเพลงซึ้งๆ เศร้าๆ ให้มันเข้ากับชีวิตกูแน่แล้ววะ กูสินั่งกินเหล้าย้อมใจ เพราะว่าสมัยกูมีชีวิตอยู่กูอกหักแล้ววะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อผมได้มาตามความฝันเขาเนาะ ก็ต้องนำสุราเมรัยครับ มาถวายเพิ่นใส่เนาะบาดนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็มีข้าวมีหยังเนาะครับเนาะ สาธุเด้อ สาธุ เอาละ ถ้าหากว่าวิญญาณญาพ่อหนองก้านเหลืองและกับวิญญาณคุณยายนิดตกน้ำตาย ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ขอจงออกมารับเครื่องเซ่นไหว้สังเวย ลูกก็ได้มาตามความฝันแล้ว สาธุ สาธุ อ่ะ เปิดเข่าให้ยายดิดกันครับ เอาละยายดิด ขอให้ยายดิดจงออกมากินข้าวนะคุณยายเด้อ สาธุ สาธุ คุณยาย สาธุ สาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณของคุณยายอยู่ ณ สถานที่แห่งไหน ก็จงออกมากินข้าวเหนียว มื้อนี้ลูกนำข้าวเหนียวมาให้กล่องหนึ่ง ออกมาเด้อยายเด้อ ส่วนยาพ่อหนองก้านเหลืองบ่ต้องการกินข้าวครับ เพิ่นต้องการแค่ 40 ดีกรีเท่านั้นครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ วิญญาณของยายนี่ครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาจากสีขาว สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับ เอาละครับ เหลือแค่สุราและเมรัยนะครับเนาะ อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นสิ่งที่ย่าพ่อหนองก้านเหลืองมักทีเดียวแล้วครับ มาเด้อย่าพ่อเด้อ มานั่งเป๊กให้อิ่มหนำสำราญ ให้เมาซ้ายเมาขวา แล้วก็จงให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลานเด้อ อ่ะ ครับ อุ้ย บ่ฮู้ว่าฝันสิเป็นจริงหรือฝันสิเป็นลิงก็บ่ฮู้ครับ มื้อนี้สัปเหร่อกะบ่ได้มาแล้วครับเนาะ เพิ่นติดภารกิจครับ ผมก็เลยได้เดินทางมาคนเดียวครับ สาธุ สาธุ ย่าพ่อเอ้ย ออกมาเด้อย่าพ่อ ออกมาดื่มสุราเมรัยเป็นระยะระยะ ย่าพ่ออย่ากินเร็วๆ เด้อ กินช้าๆ แน่ กินให้เป็นระยะระยะเด้อย่าพ่อเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับ ผมรู้สึกว่าย่าพ่อตอนนี้เพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เพิ่นได้กินสุราเมรัย เป็นจังได๋ย่าพ่อ ถึงบ่ ฮะ ย่าพ่อบอกว่าบ่ทันถึง เอาอีกย่าพ่อ เอาอีก อุ้ย นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นสิ่งที่ย่าพ่อโปรดปรานนะครับเนาะ ย่าพ่อหนองก้านเหลืองครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งย่าพ่อนี่ก็เคยให้โชคให้ลาภครับ แม่นเหลือเกินครับ บ่ต่ำกว่า 11 งวดซ้อนนะครับเนาะ เอาย่าพ่อ ดื่มให้เมา สาธุ สาธุ เพิ่นมาเข้าฝันผมก็บ่คิดนะครับเนาะ ว่าเพิ่นต้องการ 40 ดีกรีอีกครั้งหนึ่ง ผมมาขอโค้งแรกกับสัปเหร่อนั่นก็ถือว่าเอามาให้เพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันอีกแล้วครับเนาะ ย่าพ่อสาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ย่าพ่อก็ได้ดื่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ดื่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดธูปก่อนครับท่านผู้ชมครับ จุดธูปก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันหิเตนะ วะยังตัง เชเต เปมัง อุปลัมตุกิจจ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันหิเตนะ วะยังตัง เชเต เปมัง อุปลัมตุกิจจ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันหิเตนะ วะยังตัง เชเต เปมัง อุปลัมตุกิจจ สาธุ สาธุ เอาละย่าพ่อเอ้ย บาดเหล้าลูกกะนำมาให้ย่าพ่อดื่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ ผมมีจิตสัมผัสครับ คล้ายๆ ย่าพ่อเพิ่นนอนขากุยห่างครับ อุ้ย เพิ่นคือสิอารมณ์ดีแท้ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเพิ่นกำลังเมาครับ กำลังเคลิ้ม เอาละย่าพ่อ บัดนี้ลูกก็สิได้ร้องเพลงให้ยาพอฟังเด้อ เอาเพลงหยังก่อนยาพอ เอาเพลงหยังก่อน กุหลาบแดง มันบ่ได้ยาพอ กุหลาบแดงมันบ่ได้ มันติดลิขสิทธิ์ ร้องบ่ได้ยาพอ ขออีกเพลงใหม่ เพลงอิหยังก่อน ฮะ สุโขทัย อิหยังก่อน สุโขทัยระทม ครับท่านผู้ชมครับ เพลงนี้ขออนุญาตเด้อยาพอ มันร้องบ่ได้ ร้องได้ก็ซ่าง คันร้องสดๆ ได้อยู่ แต่ว่าถ้าใส่ดนตรีมันผิดลิขสิทธิ์ยาพอ มันสิบ่ม่วนเด้ เอาเป็นเพลงของผมเลยบ่ยาพอ ที่ผมแต่งขึ้นมาเองและก็ร้องเอง ได้บ่ยาพอ ยาพอบอกว่าได้ครับ อันใดก่อนยาพอ ฮะ เอาเป็นเพลงอกหัก โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ ยาพอบอกว่าสมัยที่มีชีวิตอยู่นะครับ เพิ่นอกหักครับ จากหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งหญิงสาวคนนั้นครับก็ได้เสียชีวิตไปแล้วครับ ยาพอก็ได้แต่ช้ำใจนะครับเนาะ ยาพอบอกว่าไม่น่าเลย ทำไมต้องจากไปในเวลาอันยังไม่สมควร ยาพอก็ได้เสียใจครับ ถ้าหากว่าที่ให้หญิงสาวคนนั้นจากไป ยาพอบอกว่า คือบ่เอาวิญญาณยาพอไปก่อน ครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่ายาพอต้องการฟังเพลงนะครับ เอาวิญญาณข้าไปแทน พร้อมกับวิญญาณคุณยายนิดเด้อ บัดนี้พร้อมแล้วก็จงออกมารับชมรับฟังผลงานเพลงเอาวิญญาณข้าไปแทน ขับร้องทำนองโดยชินบาร์เบอร์ Studio เชิญรับชมรับฟัง สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ขออากาศขึ้นมาสูดหายใจข้างนอกนะครับเนาะ ซึ่งข้างในครับ โอ้ย ฮ้อนเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตอนนี้บ่ทันร้อนอยู่เนาะ เอาล่ะ วิญญาณยาพอหนองกระเหลือง ที่อยู่หนองกระเหลือง พร้อมกับวิญญาณคุณยายนิด และกับวิญญาณของอ้ายของยายนิด ก็ขอให้ออกมา พร้อมกับทั้งวิญญาณในเราทั้งหลาย ให้มาฟังผลงานเพลง เอาวิญญาณข้าไปแทน ที่เตาโบราณของยาพอหนองก้านเหลืองด้วยเถิด สาธุ สาธุ อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปลองข้างในนะครับเนาะ อ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา ตามมา โอ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง ป๊าด อ่ะ อุ้ย อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ยาพอมาแล้ว ยาพอ สาธุ สาธุ อุ้ย ออกมาแล้วยาพอบัดนี้ อ่ะ ดนตรีเกิด เอาวิญญาณข้าไปแทน สาธุ สาธุ เอาวิญญาณข้าไปแทน ถ้าหากว่าสิให้นางต้องจากไป ก็ขอให้เอาวิญญาณผมไปได้บ่ สาธุ สาธุ
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแต่คำสัญญาว่าเฮาสองจะครองรักกัน ด้วยเหตุอีหยังสวรรค์ต้องลงโทษกัน นรกถึงได้ติดตาม ดึงดวงวิญญาณออกจากร่างนางไป ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน สวรรค์เป็นหยังจึงต้องลำเอียง ข้าฮ้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคืน ให้นำวิญญาณสู่ร่าง หากนางมาส่งข้าคืน ให้นางจงฟื้นคืนตื่น สวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุ สาธุ วันนี้ขอสามตัวตรงเด้อ อย่าพอ อย่าให้ผิด อย่าให้พลาด อย่าให้เคลื่อนไปไส ให้เข้าตรงๆ ถ้าหากว่าเข้า คันจะได้หยังก็หันมาเข้าฝันลูกหลานเด้อ สาธุ สาธุ ฟังต่อนะผม ม่วนบ่ม่วนก็ต้องขออภัยเด้อพ่อเด้อ ลูกก็สิร้องเต็มที่
สวรรค์เป็นหยังจึงต้องลำเอียง ข้าฮ้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคื น ให้นำวิญญาณสู่ร่าง พานางมาส่งข้าคืน ให้นางจงฟื้นคืนตื่น สวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ ขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญา ถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้าไปแทน ให้นรกสั่งการ ดึงเอาดวงวิญญาณของข้าไปแทน
สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ บัดนี้ผมก็ได้ร้องเพลงเอาวิญญาณข้าไปแทนนะครับ ให้กับญาพ่อหนองก้านเหลือง และก็วิญญาณยินฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สิเป็นการขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่ 1 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 สาธุเด้อย่าพ่อ ถ้าหากว่าย่าพ่องวดนี้สิให้ตัวใดก็ขอให้ย่าพ่อหนองก้านเหลือง ร่วมกับพลังวิญญาณของคนได้ดีตัวน้ำใจ จงมาหยิบโชคหยิบลาภ และก็ขอให้ไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลาก ให้ไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ หมุนเลขจากกองสลาก ให้มาตกอยู่ในปากสองตัว และก็สามตัว พร้อมทั้งวัน พร้อมทั้งวันที่ 1 เด้อย่าพ่อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ เนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาเลยย่าพ่อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพวาสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวะ เอวังตวัง เชเต เปมัง โอปลังทุกิจ ปุพเพวาสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวะ เอวังตวัง เชเต เปมัง โอปลังทุกิจ สาธุ สาธุ เอาละย่าพ่อ ถ้าหากว่าย่าพ่อสิให้โชคให้ลาภกับลูกตัวใด ก็ขอให้ย่าพ่อจงหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขจักบาท เอาเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวก็ได้พอเด้อ ให้ย่าพ่อจำไว้ว่า เลขออกประจำวันที่ 1 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะพ่อ เวลาประมาณ 15.40 น. เด้อพ่อเด้อ โดยประมาณ เอาละครับท่านผู้ชม มาลุ้นครับ ว่าตัวแรกนะครับเนาะ วิญญาณของย่าพ่อหนองก้านเหลืองครับ สิให้ตัวใดครับ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ผมมีความรู้สึกคล้ายๆเนาะ ว่าวิญญาณญาพ่อตอนนี้สิงสถิตอยู่ในมือผมครับ ครับท่านผู้ชม นี่คือเรื่องจริงครับเนาะ ผมบ่ได้ดัดจริตครับ และก็ผมบ่ได้แกล้งครับ คล้ายๆว่ามือผมนี่เป็นมือของญาพ่อหนองกระเหลืองครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเรื่องจริงครับ เป็นเรื่องสัตย์จริง เอาละญาพ่อ ญาพ่ออยากจับแล้วครับตอนนี้ เอาละครับญาพ่อ มันสิให้ตัวไหนก็จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกเชียงกันแหละนะพ่อนะ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะพ่อ สาธุ สาธุ ปังๆเลยญาพ่อเด้อ ถ้าหากว่างวดนี้เข้าทั้งสองตัวสามตัว ถ้าหากว่าญาพ่ออยากได้อิหยัง อยากได้เหล้าเป็นลัง ไก่เป็นโต เหล้าเป็นไห คำหมากคำพลูสิ่งต่างๆ หรือว่าญานิดจะเคี้ยวหมอกเคี้ยวหมาก ก็ขอให้ตรงๆ ถ้าหากว่างวดนี้บ่เข้าญาพ่อ ลูกสิบ่มาหาญาพ่ออีก ลูกสิพังเตาถ่านโบราณถิ่มได้ญาพ่อ เข้าใจบ่ญาพ่อ เข้าใจบ่ เอาละครับท่านผู้ชม ญาพ่อเข้าใจครับ สาธุ สาธุครับ ตัวแรกครับ เป็นเลข 1 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 1 เสียงไอครับ ใครเสียงญาพ่อ ได้ยินไหมครับท่านผู้ชมครับ เสียงไอเมื่อกี้นี้ หรือว่าเป็นเสียงไอของญาพ่อหนองเหลือง สาธุ สาธุ เพิ่นให้นะครับ เป็นเลข 1 เนาะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้าย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงไอญาพ่อหนองเหลือง เสียงดังไปใส่เมื่อกี้ ยังไอแคกแคกแคก ว่าเพิ่นเมาแฮงบ่ แสดงว่าญาพ่อเมาครับ เอาเลยญาพ่อ เมากะเมาได้ญาพ่อ แต่ขออย่างเดียว จับให้แม่นๆ นะญาพ่อ คันงวดนี้บ่เข้า บ่ได้กินเหล้าอีกแน่นอน แถมเตาถ่านนี่ผมสิพังถิ่ม บ่ให้มาสิงสถิตอยู่บ่อีก สาธุ สาธุ เอาละครับ ครับท่านผู้ชมครับ คล้ายๆ มันญาพ่อนะครับ เพิ่นหยิบมือใส่ครับ ท่านผู้ชมครับ บ่แม่นผมจับครับ คล้ายๆ ญาพ่อเพิ่นจับแล้วครับนะ เอาละครับ โตสุดท้ายครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล อีหยังไป ญาพ่อให้แล้วครับ โตที่สองครับ เป็นเลข 1 ครับ 1 1 ญาพ่อ จังใดคือให้เลขขี้ลายแท้ญาพ่อเอ้ย 11 มันสิออกได้บ่ญาพ่อ ฮะ ญาพ่อ คือให้ 11 ฮะ ครับท่านผู้ชมครับ ญาพ่อบอกว่าบ่แน่นอนครับ งวดนี้อาจสิมี 11 เอาจังได๋ล่ะครับท่านผู้ชมครับ ญาพ่อมั่นใจเนาะ ถ้าหากว่าญาพ่อมั่นใจ บ่ย้านถืกเตาทุบ ก็ขอให้มาตัวนี้เด้อญาพ่อเด้อ สาธุ สาธุครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว หน้าที่สำคัญครับ เป็นเลขสามตัวครับ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ครับเนาะ เอาละญาพ่อ สำคัญอย่างนี้คือเลขท้ายรางวัลที่ 1 ถ้าเป็นไปได้ขอรางวัลที่ 1 ปุพเพวะสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วะ เอวังตัง เชติปิมัง อุปลัง ทุกขิจะ ปุพเพวะสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วะ เอวังตัง เชติปิมัง อุปลัง ทุกขิจะ ปุพเพวะสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วะ เอวังตัง เชติปิมัง อุปลัง ทุกขิจะ สาธุ สาธุ เอาละญาพ่อบาด ถ้าหากว่าญาพ่อ อยากได้ดื่มสุราเมรัย อยากได้เหล้าเป็นไห เหล้าเป็นลังไก่เป็นโต คำหมากคำพลู ทุกสิ่งทุกอย่างญาพ่อต้องการ พร้อมกับวิญญาณคุณยายนิด ขอให้มือญาพ่อและกำมือของคุณยายนิดจงมาหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขสามตัว รางวัลที่ 1 ด้วย สาธุ สาธุครับผมชอบ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ ผมบ่ได้ดัดจริตครับ คล้ายๆว่าวิญญาณของญาพ่อครับ เพิ่นขยับขยับมือครับ สัปเหร่อบ่มากก็เลยบ่ได้เข้าสิงสัปเหร่อครับ สิมาเข้าสิงชินบาร์เบอร์ได้จังได๋ญาพ่อ เดี๋ยวผมบ่ร้องเพลงให้ฟังเลยญาพ่อ หยุด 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 บ่หยุดครับ อ๋อ ผมสิจับก็ให้จับ อ๋อ ครับ ผมมาลุ้นนะครับ ตัวแรกครับ เลขสามตัว ญาพ่อครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขสามตัว ตัวแรกครับ ท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกัน อย่าว่าเป็นเลข 1 อีกได้ญาพ่อ เอาละครับ ท่านผู้ชม ญาพ่อให้เป็นเลขยังไง ไป งงแล้วครับ เดี๋ยวนะ ผมฟังครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เลขสามตัว ตัวแรก ญาพ่อหนองกันเหลืองกับวิญญาณคนนี้ครับ เพิ่นให้เป็นเลข 9 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 9 เอาเป็นเลข 9 เลยญาพ่อ อย่าว่า 9 เป็น 6 6 เป็น 9 เด้ 9 ก็คือ 9 เด้ โอเคบ่ญาพ่อ โอเคบ่วิญญาณคุณยายนิด โอเค ถ้าซั่นเตานี่ถืกทุบพินาศแน่นอน สาธุ สาธุครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาละ ต่อไปเป็นตัวที่สอง เอาเลยญาพ่อ ถ้าหากว่าญาพ่อพร้อมแล้วก็หยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลาน ตรงๆนะญาพ่อเด้อ ขออย่างเดียว อย่าให้สับหน้าสับหลังญาพ่อ อย่าให้แปร 1 เป็น 7 7 เป็น 1 6 เป็น 9 9 เป็น 6 เลยญาพ่อเด้อ ลูกเงินหน่อย ให้มันเรียงกันสักลากสามตัว โป๊ะ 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 เข้าใจนะญาพ่อนะ เอาละครับ ญาพ่อเข้าใจแล้วครับ เพิ่นย่านเตาถืกทุบครับ เอาตัวไหนครับ อุ้ย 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 ครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่สองนะ ตัวที่สอง วิญญาณญาพ่อ อ่ะ วิญญาณญาพ่อหนองกันเลยครับ พร้อมกับวิญญาณคุณนี่ครับ มอบโชคมอบลาภให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ ตัวที่สอง เป็นอีหยังล่ะ เป็นเลข 2 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 2 92 ครับ 92 อ่ะ เหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วมัน สาธุ สาธุ 92 ยังครับ ท่านผู้ชมครับ เอาละ ญาพ่อเอ้ย บ่ได้ขู่เด้อ ให้ตรงๆเลย แล้วก็อย่าให้สับ อ่ะ อย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียว ถ้าเคลื่อนก็ถือว่าไม่ถูก คันเคลื่อนนี่ลูกสิบ่มาหาอีก และก็สิบ่มาร้องเพลงให้ฟังอีก เข้าใจบ่ญาพ่อ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ เอาละ ญาพ่อหนองเหลือง ตัวสุดท้ายแล้ว จงหยิบโชคหยิบลาภ งวดประจำวันที่ 1 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ตัวสุดท้ายเป็นตัวไหน จงหยิบขึ้นมาญาพ่อ สาธุ สาธุครับ ตัวนี้ครับท่านผู้ชม อ่ะ ลุ้นนะครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ อ่ะ เป็นเลข 0 เนี่ย เป็นเลข 0 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 0 910 910 ญาพ่อก็เห็นเลขขี้ลายไง
บ่แม่น
ฮะ
920
โอ้ 920 เหรอ
แม่น
อุ้ยครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมฟังผิดนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตัวสุดท้ายครับ ญาพ่อให้ครับ ก็คือเลข 0 ครับ เลขสามตัวญาพ่อให้ก็คือ 920 ครับท่านผู้ชมครับ 920 อีหลีบ่ญาพ่อ 20 จริงๆ นะ ฮะ อุ๊ย เพิ่นรับประกันนะครับเนาะ รับประกันเรียบร้อย เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ก็ได้ขอโชคขอลาภกับญาพ่อเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ผมที่สรุปให้ท่านผู้ชมครับเนาะ ตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ครับ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 ครับ อ่ะ ซึ่งวิญญาณของญาพ่อหนองกระเหลือง และกับวิญญาณคุณยายนิด ซึ่งญาพ่อหนองกระเหลือง อ่ะ พูดครับ เพิ่นนั่งกินเหล้าขาขึ้นห้าง ฟังเพลงม่วน โอ้ย สูบยาปุยๆ ครับ ท่านผู้ชมครับ เพิ่นกะประทานโชคประทานลาภครับ เป็นเลขสองตัวกันเนาะ เป็นเลขสองตัว เลขสองตัวญาพ่อให้ก็คือ 11 นะครับเนาะ 11 ป๊าด เลขขี้ลายแต่ญาพ่อเอ้ย 11 แม่ ตัวอื่นมันบ่มีบ่ญาพ่อ มันบ่มีหรอกบ่ญาพ่อ อุ้ย ลาวบอกว่าตัวนี้ชัวร์ ชัวร์ครับท่านผู้ชมครับ คือ 11 เนาะ ถ้าหากว่ามันตรงใจกับเลขท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเนาะครับเนาะ สำหรับเลขสามตัวครับ วิญญาณของญาพ่อ และกะวิญญาณของคุณยายนิดตกน้ำตายครับ เพิ่นย้านถืกผมมาทุบเตาเผาครับ เพิ่นก็เลยรับประกัน 100 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่า อ่ะ เพิ่นให้ก็คือ 920 ครับท่านผู้ชมครับ 920 อ่ะ ภายในสามตัวนี้นะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับเลขสามตัว 920 ครับเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเล่นไปซอยออกมาเป็นสองตัว สิเป็น 9009 หรือว่า 2992 อันนี้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายเนี่ยครับเนาะ ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เตาถ่านโบราณแห่งนี้ บ่ว่าสิเป็นวิญญาณของญาพ่อหนองกระเหลือง วิญญาณของคุณยายนิดตกน้ำตาย วิญญาณของอ้ายของยายนิด หรือว่าวิญญาณต่างๆ ที่สิงสถิตอยู่แถวๆ นี้ครับ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชค และก็ให้สมหวังสมปรารถนา และก็ที่สำคัญให้ถืกรางวัลที่ 1 ให้เฮงๆ ครับ นี่ครับ ผมชินเบอร์ Studio ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเนาะ สำหรับวันนี้ครับ โชคดีครับ ครับ สวัสดีครับ